CGNTV.
สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึก พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสืออพยพบทที่ 15 ข้อ 22 ถึง 27 ขอพรเป็นของท่านครับ
อพยพบทที่ 15 ข้อ 22 ถึง 27
ต่อมาโมเสสนำพวกอิสราเอลออกจากทะเลแดงไปยังถิ่นทุรกันดารชู พวกเขาเดินไปในถิ่นทุรกันดาร3 วันโดยไม่พบน้ำเลย เมื่อมาถึงตำบลมารา พวกเขาก็ดื่มน้ำที่ตำบลมารานั้นไม่ได้ เพราะน้ำขม เพราะฉะนั้นจึงตั้งชื่อว่ามารา ประชาชนก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสว่าเราจะเอาอะไรดื่ม โมเสสก็ร้องทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงชี้ให้ท่านเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อท่านโยนมันลงน้ำ น้ำก็จืด ณ ที่นั้น พระองค์ประทานกฎเกณฑ์และกฎหมายไว้ อีกทั้งทรงลองใจพวกเขา พระองค์ตรัสว่า ถ้าเจ้าใส่ใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ อีกทั้งเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้ว โรคต่างๆซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลย เพราะเราคือยาเวห์แพทย์ของเจ้า พวกเขามาถึงเอลิมที่มีบ่อน้ำพุ12 บ่อ มีต้นอินทผลัม70 ต้น พวกเขาจึงตั้งค่ายใกล้บ่อน้ำนั้น
เอาละวันนี้เราฟังคำบ่นแล้ว บอกให้ว่า2 วันก่อนเราพูดถึงคำสรรเสริญ แล้วผมก็ได้พูดตั้งแต่2 วันก่อนว่าคำสรรเสริญน่าจะตรงกันข้ามกับการบ่นแต่ความจริงที่เราพบในมนุษย์ก็คือวันที่เขาได้ดีวันที่เขา happy วันนั้นเขาก็ happy จะพูดอะไรดีก็ได้สรรเสริญพระเจ้าก็ได้แต่ในวันที่เขาไม่ happy มาแล้ว ในที่นี้พวกอิสราเอลนั้นเดินทางตลอด3 วันในถิ่นทุรกันดารและไม่พบน้ำเลย พระคัมภีร์บอกไม่พบน้ำเลย3 วันเขาขาดน้ำนั่นแหละคือที่มาละของการบ่น แล้วในที่สุดพอพวกเขามาถึงมาราที่นั่นพบมีบ่อน้ำแต่น้ำที่เอาขึ้นมาดื่มเป็นน้ำที่มีรสขม ประชาชนจึงบ่นต่อว่าโมเสสหิวน้ำมา3 วัน มาเจอแหล่งน้ำกลายเป็นน้ำขม ปัญหาและอุปสรรคที่พวกเขาเจอแล้วเดินทางมาถึงจุดที่อาจจะเสมือนหนึ่งพบคำตอบแต่เป็นคำตอบที่รับไม่ได้ขาดน้ำแต่พบน้ำและน้ำนั้นขม ก็บ่น บางคนที่นมัสการร่วมกันในเช้าวันนี้ท่านทั้งหลายบางทีเนี่ย อาจจะมีคำตอบของคำอธิษฐานบางอย่าง ที่ท่านคาดหวังกับพระเจ้า แล้วเสมือนหนึ่งว่าพระเจ้าตอบท่านอาจจะได้รับในสิ่งที่ท่านขอ แต่หลังจากที่ได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นขม น้ำขมที่มาราขมในที่นี้ก่อให้เกิดความขมขื่น แล้วขมขื่นก็บ่น บ่นคือการพูดพร่ำพูดไปเรื่อยไม่หยุดพูดเป็นลบพูดเป็นอุปสรรคพูดให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งสิ้นเป็นเช่นนี้หรือเปล่าครับมนุษย์ที่บ่น และด้วยเหตุที่เขาบ่นนั่นเอง แล้วเวลาเขาบ่นเขาพูดอะไรไหมเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมปล่อยให้พวกเราเดินทางมาถึงที่นี้แล้วเวลาเขาบ่นเนี่ยแน่นอนเขาบ่นกับพระเจ้าแต่เขาบ่นกับโมเสส โมเสสในฐานะที่เป็นผู้นำ ผมก็คิดถึงว่าผมก็เคยรับฟังคำบ่นจากพี่น้องสมาชิกผมก็เคยได้รับฟังคำบ่นจากพี่น้องคริสเตียนว่าพระเจ้าทำอย่างนี้กับข้าพเจ้าได้อย่างไรพระองค์เป็นพระเจ้าหรือเปล่า พระเจ้าทำไมนึกว่าประทานคำตอบแต่กลับกลายเป็นคำตอบที่ไม่อยากจะได้เลย ให้ฉันอดตายให้ฉันหิวน้ำตายยังดีกว่าให้เห็นน้ำแล้วกลายเป็นน้ำขม และณที่นั้นเองพระเจ้าก็ทรงประทานคำตอบโมเสสทูลวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระองค์ก็สำแดงให้เห็นท่อนไม้ท่อนหนึ่งเขาก็โยนมันลงไปในน้ำน้ำก็หายขมที่มาลานี่เององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงวางกฎหมายและบทบัญญัติสำหรับเหล่าประชากรและทรงทดสอบพวกเขา ผมชอบอย่างนี้นะถ้าคำตอบคำอธิษฐานที่ท่านรู้สึกว่าได้รับจากพระเจ้า กลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดังใจปรารถนาไม่ได้สมตามที่หวังเอาไว้พระเจ้ากำลังมีท่อนไม้อยู่ท่อนหนึ่ง ที่จะแก้โจทย์ในที่นี้เมื่อโมเสสวิงวอนกับพระเจ้าเพราะประชากรบ่นพระเจ้าบอกเอาไม้โยนลงไปในน้ำนั้นและน้ำนั้นก็หายขมและณที่นั้นเป็นที่ที่พระเจ้าใช้โมเสสที่จะวางกฎหมายและบทบัญญัติสำหรับประชากรของพระองค์เมื่อมีการวางกฎ ก็เป็นเพราะว่ามีการแหวกกฎประชาชนแหวกกฎที่เขาแหวกกฎเพราะเขาไม่ได้รับในสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับ มีบทเรียนเยอะใช่ไหมครับในเวลาที่เราสนทนากันอย่างนี้ พระคำของพระเจ้าบอกอย่างนี้ว่า มีวันที่เราสรรเสริญ มีวันที่เราไม่พอใจแล้วเราก็บ่น นี่คือปกติของความเป็นมนุษย์ ผู้นำครับ ถ้าเกิดอาจารย์ทั้งหลายมีคนมาบ่นกับท่าน ขอให้ท่านยิ้มได้เลยนะครับนี่เป็นเรื่องปกติ ผมรับใช้พระเจ้าไม่อยากฟังคำบ่นเลยอยากจะฟังคำชม แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมีการบ่น เวลาเราทำไม่ว่าเราทำดีแค่ไหน มันก็ไม่สามารถ ได้ดังใจของทุกคนได้ที่โบสถ์เราทำอาหารเลี้ยงสมาชิกตอนหลังนมัสการพบความจริงนี้ว่าบางคนบอกว่าหวานไป บางคนบอกว่าไม่เค็มพอ บางคนบอกว่าทำไมมีแต่มันบางคนบอกว่าเนื้อเยอะเกินไปผักน้อยทั้งที่เป็นอาหารถาดเดียวกันที่เราเสิร์ฟกับทุกคน เราไม่สามารถทำให้ทุกคน happy ดังนั้นผู้นำเข้มแข็งไว้นะฮะถ้าเวลานี้ท่านได้ยินคำบ่นอยู่ถ้าท่านรู้สึกรำคาญใจกับการถูกบ่นอยู่ ขอพระเจ้าช่วยท่านและให้รู้อย่างนี้ว่าท่านโมเสสก็โดนอยู่เหมือนกันเอาละ ในที่สุดพระเจ้าก็คลายปมและพระเจ้าก็ตอบโจทย์แล้วพระเจ้าก็ make a way ก็คือประทานหนทางที่ดี เดี๋ยวในตอนต่อไปผมจะเป็นพยานว่า บทเรียนบางอย่างที่พระเจ้านั้น make a way ที่พระเจ้าประทานหนทางสำหรับอุปสรรคและปัญหาที่เราต้องเผชิญผมจะมีคำพยานในวันถัดไปครับถ้าวันนี้ได้รับพระพรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพรที่ซ้อนพรนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้นำขอให้แข็งแรงพอในการที่จะเผชิญหน้ากับการบ่นจากลูกน้องสมาชิกลูกทีมหรือเหตุการณ์ใดๆก็ได้ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากความไม่สมหวังแต่ขอพระเจ้าให้ความหนักแน่นกับผู้นำทั้งหลาย ไม่เพียงแต่เท่านั้นขอบคุณพระเจ้าที่ประทานหนทางและแน่ใจว่าพระเจ้าผู้เริ่มต้นสิ่งที่ดีพระเจ้าจะทำให้สำเร็จ ในนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายที่ติดตามเฝ้าเดี่ยวกับ CGNTV ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับใน YouTube ใน Facebook ของ CGNTV ไทยครับนอกจากนั้นแล้วคอมเมนต์นะครับขอท่านทั้งหลายช่วยเขียนคำหนุนใจหรือแบ่งปันสิ่งที่ท่านได้รับที่เป็นพรสำหรับท่านซึ่งเป็นการต่อยอดพรขยายพรซ้อนพรให้กลายเป็นพรต่อเนื่องอย่างไม่มีวันสิ้นสุดขอพรของพระเจ้าอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไปครับสวัสดีครับ